รู้ไหมครับว่าในฟาร์มปศุสัตว์ของไทยเราเนี่ยมีภัยคุกคามอย่างหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่เงียบๆแต่สร้างความเสียหายได้แบบมหาศาลเลยนะครับ นั่นก็คือโรคที่เกิดจากพยาธิในเม็ดเลือด ซึ่งมีเจ้าเห็บนี่แหละครับเป็นพาหะตัวสำคัญเลย คือมันไม่ใช่แค่โรคเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ จากข้อมูลของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเขายืนยันเลยว่า โรคพวกนี้ส่งผลกระทบโดยตรง ทั้งต่อปากท้องของเกษตรกร แล้วก็สุขภาพของสัตว์แบบรุนแรงเลยทีเดียว คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเจ้าภัยเงียบที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วเราจะมีวิธีป้องกันมันได้ยังไง วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ เราจะมาไล่ดูกันไปทีละประเด็นเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องภัยเงียบในฟาร์ม ผลกระทบและความชุกของมัน ไปจนถึงการเปิดโปงผู้ร้ายตัวจริง อาการที่ต้องคอยสังเกต แนวทางการรักษา แล้วก็ที่สำคัญที่สุด กรอบป้องกันที่ดีที่สุดครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ภาพรวมของปัญหานี้กันก่อนเลย คือโรคพยาธิในเม็ดเลือดเนี่ยถือเป็นปัญหาใหญ่มากๆ โดยเฉพาะในเขตร้อนชื้นอย่างบ้านเรา ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสุดๆ ให้พวกพาหะนำโรคอย่างเห็บ หรือแมลงดูดเลือด มันเติบโตได้ดีเลยล่ะครับ แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันชัดเจนมากครับ ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตอย่างน้ำนมที่ลดลงฮวบฮาบ โคเจ็บป่วยอ่อนแอ แล้วในกรณีที่รุนแรงที่สุดก็คือถึงขั้นตายได้เลย ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็คือต้นทุนที่เกษตรกรต้องแบกรับไปเต็มๆเลยครับ ทีนี้เราลองมาดูข้อมูลเชิงลึกจากงานวิจัยในบ้านเรากันบ้างดีกว่าว่าไอ้เจ้าภัยคุกคามตัวนี้เนี่ยมันแพร่หลายแล้วก็น่ากังวลขนาดไหน ขอบอกเลยว่าตัวเลขที่เห็นอาจจะทำให้หลายคนตกใจได้เหมือนกันครับ จากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับพบว่าความชุกของการติดเชื้อที่ชื่อว่าอนาพลาสมาเนี่ยสูงถึง แปดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยนะครับ ถ้าให้เห็นภาพก็คือในโคนม หนึ่งร้อย ตัวจะมีประมาณ แปด ตัวที่ติดเชื้อชนิดนี้อยู่ ส่วนอีกเชื้อหนึ่งครับบาบิเซียอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ แม้ตัวเลขจะดูน้อยกว่า แต่ก็ยังถือว่าเป็นภัยคุกคามที่ประมาทไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว และที่น่าเป็นห่วงที่สุดเลยก็คือ ข้อมูลที่ชี้ว่าโคที่อายุน้อยกว่า หนึ่ง ปี เป็นกลุ่มที่เปราะบางแล้วก็ติดเชื้อได้ง่ายที่สุด พูดง่ายๆก็คืออนาคตของทั้งฝูงกำลังตกอยู่ในความเสี่ยงเลยครับ คือการที่เราจะสู้กับศัตรูได้เนี่ยเราก็ต้องรู้จักหน้าค่าตาของมันให้ดีซะก่อนใช่ไหมครับ ในส่วนนี้เราจะมาเปิดโปงผู้ร้ายตัวจริงกัน ว่าต้นตอของปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ ต้นตอของเรื่องทั้งหมดมาจากปรสิตตัวเล็กจิ๋วที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลยครับ มันเหมือนเป็นผู้บุกรุกที่แอบเข้าไปอาศัย แล้วก็ขยายพันธุ์อยู่ในกระแสเลือดของโคเรานี่แหละครับ นี่แหละครับ หน้าตาของผู้ร้ายตัวจริง พอเราส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเชื้ออนาพลาสมาทางซ้าย หรือบาบีเซียทางขวา จะเห็นเลยว่ามันเข้าไปแฝงตัวอยู่ในเซลล์เม็ดเลือดแดง แล้วก็ทำลายเซลล์พวกนี้จากข้างในเลย นี่แหละครับ คือสาเหตุหลักที่ทำให้โคเกิดภาวะโลหิตจาง แต่ว่าเจ้าปรสิตพวกนี้มันไม่ได้เดินทางด้วยตัวเองนะครับ พวกมันต้องอาศัยตัวกลางในการแพร่เชื้อจากโคตัวหนึ่งไปยังโคอีกตัวหนึ่ง แล้วใครล่ะครับที่เป็นตัวกลาง และนี่ก็คือผู้ร้ายตัวกลางครับ ตัวหลักๆเลยก็คือเห็บโค แล้วก็พวกแมลงดูดเลือดอย่างเหลือบ สัตว์พวกนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นแท็กซี่ชั้นดีเลยครับ ที่จะนำเชื้อโรคไปส่งให้โคตัวอื่นในฝูง เพราะฉะนั้นการควบคุมพาหะพวกนี้ล่ะครับ คือหัวใจสำคัญของการป้องกันโรคเลย เอาละครับ พอเรารู้จักผู้ร้ายกับวิธีแพร่เชื้อของมันแล้ว ขั้นต่อไปคือเราต้องมาเป็นนักสืบในฟาร์มของตัวเองกันครับ เรามาเรียนรู้ที่จะสังเกตสัญญาณเตือน หรืออาการที่บ่งบอกว่าโคของเราอาจจะกำลังติดเชื้ออยู่ ตารางนี้สรุปอาการเด่นๆ ของแต่ละโรคไว้ให้ดูง่ายๆเลยครับ ถ้าโคมีไข้สูงโลหิตจาง อาจจะเป็นอนาพลาสโมซิส แต่ถ้าเห็นปัสสาวะเป็นสีเข้มๆเหมือนน้ำโค้ก อันนี้ต้องสงสัยบาบีซิโอซิสไว้ก่อนเลย หรือถ้าเจอต่อมน้ำเหลืองโตผิดปกติ อาจจะเป็นไทเลริโอซิส และถ้ามีอาการบวมใต้คางร่วมกับผอมโซ ก็อาจเป็นทริพาโนโซโมซิสครับ การสังเกตอาการพวกนี้ได้เร็วเท่าไหร่ก็จะช่วยให้เรารับมือได้ทันท่วงทีมากขึ้นเท่านั้นครับ เอาละครับ แล้วถ้าเราเจอโคที่แสดงอาการป่วยแล้ว เราจะรับมือกับมันยังไง ในส่วนนี้เรามาดูแนวทางการรักษาเพื่อช่วยชีวิตโคของเรากันครับ หัวใจสำคัญเลยนะครับ คือต้องวินิจฉัยและรักษาให้เร็วที่สุด ซึ่งแต่ละโรคเนี่ยก็จะใช้ยาที่แตกต่างกันไปตามชนิดของเชื้อครับ ควบคู่ไปกับการดูแลเสริมอื่นๆ เช่น การให้สารน้ำ วิตามิน เพื่อช่วยให้สัตว์ฟื้นตัวได้ดีขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ ต้องปรึกษาสัตวแพทย์เพื่อการรักษาที่ถูกต้องนะครับ และแล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่ดีกว่าการวิ่งตามรักษา นั่นก็คือการป้องกันเชิงรุก เราจะมาดูกันครับว่าจะสร้างเกราะป้องกันที่ดีที่สุดให้กับฝูงโคของเราได้ยังไง มี สาม ขั้นตอนหลักๆ ที่ต้องทำเลยครับ หนึ่ง คือการควบคุมพาหะโดยตรงเลย เช่นการใช้ยาเพื่อกำจัดเห็บอย่างสม่ำเสมอ สอง คือการจัดการสุขภิบาลฟาร์มให้สะอาดอยู่เสมอ เพื่อลดแหล่งเพาะพันธุ์ และ สาม ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ คือการกักกันโคใหม่ที่เรานำเข้ามาในฝูงอย่างน้อย สิบสี่ วัน เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้เอาเชื้อโรคติดมาด้วย ขอย้ำตรงนี้เลยนะครับว่าการลงทุนลงแรงกับการป้องกันเนี่ยยังไงก็ดีกว่าและประหยัดกว่าการต้องมารักษาทีหลังเสมอครับ นี่คือหัวใจหลักของการจัดการฟาร์มให้ยั่งยืนเลย สุดท้ายนี้คำถามสำคัญก็คือ เราจะนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ มาผนวกเข้ากับการจัดการฟาร์มอย่างใส่ใจได้อย่างไร เพื่อที่เราจะสามารถสร้างอนาคตที่แข็งแรงและยั่งยืนให้กับวงการปศุสัตว์ของไทยเราต่อไปได้ครับ